สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน เลขดับหรือสับขาหลอกนี่สูตรที่สอง เอามาให้ดู เพลินๆเล่นๆเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ดับหรือเด่น บางคนเด่นเห็นแล้วชอบ นะเหมือนผู้หญิงขี้เหร่ บางคนเมินหนี ไม่มอง แต่บางคนนี่ กลับมีคุณค่ายิ่งนัก เพราะว่า ใหญ่ครับ ใหญ่จนถูกใจ ผู้ชายคนนั้น ใจเธอครับใหญ่ใจกว้าง ใจสปอร์ต ทุ่มเทให้กับเขา แม้แต่หัวมันหนึ่งหัวก็ยังแบ่งให้กิน ก่อนพบกับข้อมูล ที่โลเล ไม่แน่นอน สับขาหลอก หรือเลขดับนี่ดูมือแกว่ง ครับเอาไม้ดูเล่นๆเพลินๆไปพบกับ ผู้สนับสนุนอาจารย์อยู่ด้านใต้วิดีโอนะครับ คลิก add ไลน์เข้าไปนะ add ไลน์เป็นเพื่อน แล้วก็ถ้า สนใจก็โอนเงินเข้าไปร่วมสนุก ได้เลยครับ โอเคครับมาพบกับข้อมูล ดีๆมีสาระ ครับ เมื่อกี้มันไม่มาแต่ตอนนี้มันเริ่มมา3ออก8 3งวดที่7 6มี6งวดที่8 9มี9งวดที่9 3มี30งวดที่10ครับ7มี7งวดที่11 0ออก07งวดที่12 3ออก03งวดที่13 1ออก10งวดที่14 8ออก58ตื่นเต้นหรือว่ารู้สึก เย็นชา ครับ หรือชาเย็น งวดที่16 6มีออก06งวดที่17 7ตามนี้ครับ ข้อมูลนี้ คุณชอบหรือไม่ นะ ถ้าของคุณเด่นก็เด่นนะครับเพราะมันเป็นเลขเด่นได้มันมาหลายงวดอยู่ แต่ถ้ามันเป็นเลขดับ ก็ได้ สรุปแล้วคลิปนี้ เอาไม้ดูเล่นๆครับ แต่อาจารย์ไม่ชอบนะคิดว่าคงไม่โผล่มาแต่ถ้ามันมา ก็เป็นไปได้เพราะว่า กองสลากไม่มีเลขดับ มีแต่ข้าวเหนียวไก่ย่างครับตามด้านหน้า เลขดับไม่มี ต่อให้เส้นใหญ่แค่ไหนไปหาเลขดับ ที่กองสลาก ไม่เจอหรอกครับ ต้องมาที่ช่องอาจารย์แอดคารามาย แม่นที่สุดในโลก ของข้า สรุปดังๆว่า ล่างอาจารย์ไม่ชอบ7นะ ถ้า7มานี่ก็ยับเลย ก่อนจากกันก็ไปพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์ อยู่ด้านใต้วิดีโอนะครับ ทุกคน มาช่องนี้ขอให้รวยทุกคน คุณมาถูกที่แล้ว เดี๋ยวจะมีข้อมูลมาเพิ่มเรื่อยๆครับ ใครชอบแนวนี้ก็ดูครับ ใครชอบแนวเชือกผูกคอตายก็ไปหา ในช่อง YouTube ก็มีครับ มันเป็นนรกจังหรือสวรรค์แกล้ง นะ เอาเชือกผูกคอตายมาทำหวย คนเรานี่นะ มีทุกวิถีทาง ที่จะนำมาซึ่งความเชื่อ แปลกประหลาด มีหนึ่งเดียวในโลกเหมือนกันนะ ประเทศไทย ตอนนี้อาจารย์กำลังประมวลผลเกี่ยวกับทุกระบบอยู่ครับ ค่อยๆทยอยโพสต์เป็นลำดับไป แต่ข้อมูล บนแล้วก็ล่างนี่ ถ้าใครทำตารางเหมือนที่อาจารย์สอนนักเรียนนักเรียนฟังอาจารย์ ตัดตัดตัดขีดขีดขีดออกตอนนี้ไปซื้อหวยได้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคนขยัน ถูกหวยแน่นอน ทุกงวดครับ เพราะเลขดับที่นี่แม่นที่สุดในโลก ยาว ใหญ่ ขนเยอะ ที่สุดในโลก ครับ เลข7คงจะไม่มีล่างนะถ้ามีก็ถือว่า ถ้า7มา ก็โดนยับเลย สวัสดีครับ